เปิดจองแล้ววันนี้กับโครงการบ้านมั่นคงทรัพย์ โซนอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง บนเนื้อที่ 101 ตารางวา รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้าง 23 เมตร ลึก 18 เมตร ด้านหลังกว้าง 23 เมตร จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกบ้านตามแบบที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก สไตล์โมเดิร์น สไตล์มินิมอล สไตล์คลาสสิก สไตล์เนเชอรัล สไตล์ลอฟต์ สไตล์ลักชัวรี่ สไตล์วินเทจ ผู้นำการสร้างบ้านบริการครบวงจร ออกแบบและสร้างบ้านตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างลงตัว ด้วยวัสดุอย่างดีเพื่อการอยู่อาศัย และคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนในครอบครัว โครงการนี้ห่างจากแยกประปาอำเภอวิเศษชัยชาญเพียง 800 เมตร ใกล้แหล่งชุมชน ลูกค้าจะได้รับการบริการเหนือระดับแบบ Executive ทำให้การสร้างบ้านของลูกค้าเป็นเรื่องง่าย สร้างบ้านครบ จบในที่เดียว บริการครบวงจรดูแลในทุกขั้นตอน เรามีทีมงานสร้างบ้านที่เชี่ยวชาญ และที่สำคัญงบประมาณไม่บานปลายด้วยนะคะ ทางโครงการสร้างบ้านให้ตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการ สภาพแวดล้อมรายล้อมไปด้วยบ้านสวน หมู่บ้านจัดสรรวิวธรรมชาติ ใกล้แหล่งชุมชน มีไฟฟ้า น้ำประปา สถานที่ใกล้เคียง การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาดวิเศษชัยชาญ ใกล้โรงเรียนตันติวิทยาภูมิ ใกล้โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ และห่างจากตัวเมืองอ่างทองเพียง 12 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้ร้านสะดวกซื้อ รีสอร์ท ร้านคาเฟ่ ตลาดนัด สวนอาหาร การเดินทาง ขับรถมาทางโรงเรียนตันติวิทยาภูมิ เลี้ยวขวาหมู่บ้านบัวชมพูกรีน แล้วขับตรงไปประมาณ 200 เมตร โครงการบ้านมั่นคงทรัพย์จะอยู่ทางขวามือค่ะ มีบ้านได้ไม่ยาก บริการเก็บเอกสารพร้อมยื่นกู้จากพนักงานธนาคาร ดูแลสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดูแลลูกค้าจนถึงวันโอน ช่วยลูกค้าลดขั้นตอนในการเตรียมเอกสาร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-549-3559 ค่ะ